ค่าตัดทรงนี้นะคะทรงป้ายอัดกาวนะคะอยู่ที่500 บาทผ้าอย่างเดียว300 บาทตัวผ้ากว้าง2เมตร20เซนติเมตรตัวผ้าเป็นผ้าพันอินโดแท้นะคะนี่มีลูกค้านะคะก็ลูกค้าสั่งตัดลายดอกเบญจมาศนะคะพื้นดำตัวนี้เปรี้ยวมีหลายหลายสีนะตัวพื้นดำนะคะมีดอกสีนู่นสีนี่อยากได้สีอะไรก็ลองไปดูสีท้ายคลิปดูนะคะตัวนี้เป็นดำแล้วก็ขอบจะเป็นเขียวนะคะดอกจะเป็นฟ้าส้มเหลืองนะคะ เป็นลายดอก เบญจมาศนะคะเป็นผ้าพันอินโดแท้นะคะตัวนี้นะลูกค้าสั่งตัดทรงป้ายมานะคะบอกว่าให้ทำกระเป๋าลับนิดนึงเนี่ย เปรี้ยวก็ทำกระเป๋าลับให้สั่งได้นะใครอยากได้กระเป๋าลับเพิ่มเพราะว่าบางทีเวลาเราไปออกงานเนี่ยเราไม่ได้ถือกระเป๋าก็สามารถสั่งทำกระเป๋าลับตรงนี้ได้นะคะไว้ใส่เงินบ้างใส่โทรศัพท์นะขนาดเท่าไหร่สามารถแจ้งมาได้เปรี้ยวไม่ได้คิดเงินเพิ่มนะคะก็ลูกค้าสั่งตัดทรงป้ายมานะคะ สวยมากเลยนะคะ ค่าตัดทรงนี้นะคะทรงป้ายอัดกาวนะคะอยู่ที่500 บาทผ้าอย่างเดียว300 บาทตัวผ้ากว้าง2เมตร20เซนติเมตรตัวผ้าเป็นผ้าพันอินโดแท้นะคะสามารถนุ่งพันได้โดยที่ไม่ต้องตัดผ้าตัวนี้นะแล้วก็สามารถเอาไปตัดได้นะคะใครสนใจแบบไหนสั่งกันเข้ามาได้เลยค่ะส่วนใครที่สั่งตัดตัวนี้มานะคะรอรับสินค้านะคะเสร็จแล้วค่ะ